เชื่อมโยงบริหารแปลงข่าวสารให้ชัด อย่างเคร่งครัดจัดสรรให้ถูกที่ เร่งรัดงานอันเนื่องมาจากพระราชดำริเร่งขยายพื้นที่เกษตรทฤษฎีใหม่ ยกระดับศักยภาพแปลงใหญ่ ด้วยการเกษตรกรรมสมัยใหม่ ผลักดันการสร้างเกษตรมูลค่าสูงพัฒนาเชื่อมโยงตลาดสินค้าเกษตร ผลักดันการเกษตรด้วยบิ๊กดาต้า ถูกต้องถูกใจถูกที่ถูกเวลา ยกศูนย์เรียนรู้ก้าวสู่ศูนย์พัฒนา smart farmer ต้องมาสมบูรณ์แบบครบวงจร ปรับปรุงกลไกการทำงานและขับเคลื่อน ไม่เคยลืมเลือนปัญหาเฉพาะหน้า เกษตรกรที่แบกรับภาระแม้ผลกระทบตรงหน้าคือโควิด สิบเก้า วางรากฐานการทำงานของกระทรวง เรื่อง New Normal อย่าได้ห่ งทางข้างหน้า คนทำงานต้องเติบโตและก้าวหน้า เตรียมพร้อมรับมือสู่การเปลี่ยนแปลง สร้างความตระหนักวัฒนธรรมองค์กร สร้างอัตลักษณ์ของกระทรวงสมคุณค่า กำหนดตัวชี้วัดเพื่อบูรณา ร่วมกันพัฒนาปรับปรุงโครงสร้าง เพื่อประชาชน บนหนทางที่ท้าทาย มาร่วมแรงสร้างชีวิตใหม่ เพื่อเกษตรกรไทยร่วมพลิกฟื้นประเทศ ชีวิตวิถีใหม่ ชีวิตวิถีใหม่ เป็นความท้าทายของเกษตรกร เพื่อเปลี่ยนแปลงปรับปรุงสู่วันใหม่ เพื่อเปลี่ยนแปลงปรับปรุงอย่างท้าทายให้การเกษตรมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน เพื่อเกษตรกร เพื่อประชาชน